สวัสดีครับ วันนี้กศน.เขตวังทองหลางของเรานะครับ ก็ได้มาจัดกิจกรรมลานเมล็ดพันธุ์ สู้ภัย ต้านภัยโควิดนะครับ ที่เป็นนโยบายของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย หรือสำนักงานกศน.นะครับ ที่มีนโยบายให้ สถานศึกษาทั่วประเทศนะครับ ได้นำเมล็ดพันธุ์นะครับ ฟ้าทลายโจร ซึ่งได้จาก ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ที่เราได้มา และนอกจากนี้ก็ยังมี ศูนย์ฝึกวิชาชีพ ราษฎรไทยบริเวณชายแดนนะครับ ที่เป็นหน่วยงานในการ แจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ให้กับสถานศึกษานำมาเพาะปลูก โดยเฉพาะวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถวันนี้คณะครูแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มีผู้นำชุมชนนะครับ ก็ได้นำ พืชสมุนไพรต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะประกอบด้วยฟ้าทะลายโจรนะครับโหระพากะเพรานะครับ รวมทั้งกระชายด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่า เป็นพืชสมุนไพรนะครับของไทยที่มีประโยชน์ ทั้งในเรื่องของการนำมาเป็นประกอบอาหาร แล้วก็สามารถนำมาใช้เป็นสมุนไพรในการรักษาโรคของตัวเองได้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นพืชสมุนไพรที่สามารถปลูกได้ในครัวเรือนนะครับ ปลูกง่ายแล้วก็สามารถที่จะ ขยายพันธุ์ได้ง่าย หากเราสามารถที่จะ ปลูกไว้ในแต่ละครัวเรือนเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ ในครัวเรือนได้นะครับ ทั้งในเรื่องของการประกอบอาหาร แล้วก็เมื่อยามที่เราเจ็บป่วยนะครับ โดยเฉพาะสถานการณ์เนี้ยเรื่องของโควิดนะครับ เป็นโรคที่ระบาดร้ายแรง แล้วก็ได้พิสูจน์แล้วว่าสมุนไพรไทยนะครับ โดยเฉพาะฟ้าทลายโจรเนี่ยก็มีสรรพคุณนะครับ ที่เป็นประโยชน์ต่อการรักษานะครับ ดังนั้นก็ ฝากนะครับพี่น้องประชาชนนะครับที่ยังไม่มีก็สามารถที่จะไปติดต่อได้กับทางกศน.นะครับที่อยู่ใกล้บ้านท่านนะครับ ก็จะได้นำพืชสมุนไพรของไทยเราเนี่ยได้นำมาปลูกแล้วก็ใช้ในการบริโภคในครัวเรือนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็ปลอดภัยจากโรคโควิด -19 นะครับ เราสู้ไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ